ครับยินดีต้อนรับเข้าช่อง AutoZeeter นะครับผม คลิปนี้จะมาแกะพัสดุนี่ครับ นี่ รายการ แกะพัสดุอีกภาคที่เออสิบสี่นะครับภาคที่สิบสี่แล้ว นี่นะครับกล้องเดียวแต่ดูราคา ราคา สองสองแปด นี่ขนาดใช้ส่วนลดนะยังแพงอยู่มามาบอกกันครับ คลิปนี้เราจะไม่ยาวมาก แบบสั้นๆให้ใจความ แต่ต้องไปตัดอีกนะครับ นี่คืออะไรกัน ขอให้แค่นี้ คือเลยมันน่าจะเห็นแล้ว ลางๆนะครับ คิดจะสั้นๆนะแต่ต้องไปตัดให้มันเหลือไม่กี่วิ นี่แกะได้ มาดูกัน อ๋อมันกระดาษทิชชู่อีกฮ่า คนยังไม่เห็น เห็นไปด้วยกันเห็นลางๆพาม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  สองแถวสีขาว นี่ครบทุกสีแล้ว สีแดงนะก็ สี ฟ้านะครับผม นี่ สี ใครมีสองสีนี้มาบ้างนะ นี่ครบแล้วนะ สองแถวสามสีนะ โคตรเจ๋ง โคตรแจ่ม ดูการทำงาน ก็เล่นได้ดีนะครับนี่ ครบหมดแล้วเราสองแถวถ้ายังไม่มีรีบไปหาสะสมด่วนนะครับผมตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับผมนะ ให้หาได้ตาม Shopee หรือ Lazada นะครับ เพื่อให้เอาชัวร์ๆนะครับผมนี่ หาซื้อได้ตามเซเว่น ตอนนี้น่าจะเซเว่นบางที่ลงของยังครับไม่ยังไม่ลงเนาะ นี่ สองแถวสามสีครบแล้วนี่สี ฟ้า ฟ้าแดงขาวครบหมดแล้ว นี่สามสี สามแถวสามสีโอ้โห สองแถวสามสีแจ่ม สองแถวสามสีโคตรแจ่มนี่ ใครยังไม่มีรีบหาสะสมด่วน นะครับผม คือว่า งานก็ทำมาดีจริงสองแถวของไทย นี่ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ จะจะลุยไปถึง หนึ่งพัน sub ไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ใน อี พี หน้าไม่รู้ตอนไหนนะ <laughs> ช่วงนี้งานยุ่งมากครับ อ๋อผมลืมบอกไปผมสร้างช่องใหม่ช่องหนึ่งมานะครับช่องว่าออโต้นพกรคลาสสิก Channel นะครับผมติดตามกันได้นะครับผมลงเกี่ยวกับรายการคดีเด็ดเก่าๆนะครับ หรือรายการทีวีเก่าๆอะครับที่ไม่ได้ฉายออกอากาศทางทีวีแล้วอะจะเอามา ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนะ อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยช่อง Auto Classic Channel นะครับ Auto นกกร Classic Channel อย่าลืมไปติดตามชมกันละ ตอนนี้ลงได้สี่คลิปแล้วนะ ลง ทั้งหมดใน ช่อง Auto นกกร Classic Channel ลงทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์นะเวลาสี่โมงครึ่ง นะเสาร์อาทิตย์นะ ลง สามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่งจำเวลานี้ไว้ให้ดีนะ นี่ขอลาก่อนเมื่อไหร่ ในอีกภาคต่อไปไม่รู้จะมีเมื่อไหร่นะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ